สวัสดีกันอีกคลิปค่ะ ในตอน สายๆค่ะ สายๆของวันนี้ค่ะ ไปยาวรถออกไปไว้ นาค่ะ ไปทางคุณจังหน่อย ไปทางคุณจังหน่อย เอาขึ้นมารถ มาเลย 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 เดินตรงๆมา ทางนี้จักหน่อย นี่จักหน่อย เอาเดินมาบัดนี้ มาเลย ตรงมาเลย
โอเคครับพี่น้อง สายฝนของเราครับ พร้อมที่จะลุยงานครับผม เป็นวันแรกนะครับหลังจากที่เราได้ทำบุ้งกีใหม่นะครับเสร็จสับเรียบร้อยลงไปนะครับ ฟิตร่างกายสมบูรณ์ทุกจุดแล้วครับผม พร้อมที่จะลุยงานครับ วันนี้ก็ จะไป เคลียร์ลิงครับ ป่าไผ่ครับ ป่าไผ่นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้น่าจะได้วิ่งนะครับ รถดำนะครับ จะใช้สายฝนของเรานะครับ ทำงานครับผม เติมน้ำมันครับพี่น้องในเจแวนปีนครับ เฮ้ย ข้างบนเสียวไหม ฮะ ไม่เสียวเลย เพราะฟินแล้วเพราะชินแล้วเพราะชินแล้ว งานจอบครับพี่น้อง บ่มีดอกงานหลายๆงานหลวงงานหลายครับ หน้าที่นี่ มีเฮ็ดคอรอแค่แลนะครับ เอา ไปต้องการมองหารถครับพี่น้องจะไปใส่งานใส่กันนะครับ มาเลือกมาเบิ่งเอาครับ นี่แหละ เจ้าสายฝนนะครับกับเจ้าใช้ไรครับผม รอให้ท่านมาเลือกชมได้นะครับ มาขับมาเลือกดูได้ครับผมราคาต่างกันตามอายุการใช้งานครับ อืม รถทุกคันพร้อมที่จะลุยครับ พร้อมที่จะไปขุดเงินขุดทองให้กับคุณครับ อัดให้มันได้เด้ออัดยากๆเด้ ฝานี่มันปิดยากๆเลยมันต้องลงล็อกมัน ต้องลงล็อกมัน เออ มันลงแล้วก็บีบลงมันสิลักล็อกล็อกก๊อบเลย ละ เออ นั่นละ เอาถ่ายรูปท่า นี่มึงดู จักกูจักกูจู โอเค โอเคครับ เดินทางสู่หน้างานครับ เมื่อวานนี้เสียดมนะครับมาขับ มา มาลองเสียงครับ ลองเสียงโบครับ ผมก็เลยบอกว่า ถ้ามันไม่ขับนะครับ มันมันจะไม่หอนนะครับ มันไม่หอนแรงครับ ถ้าเราขับนะครับ หรือว่ามีอะไรที่เราขนหนักๆนะครับ มันมันจะหอนนะครับ ถ้าวิ่งเปล่าก็ไม่ค่อยหอนเท่าไหร่เนี่ย ถุงลมมีปัญหาอะไรไหมกับการใช้งานนะครับ ข้อดีครับของถุงลมก็คือเราสามารถยก ให้สูงได้ให้ต่ำได้นะครับ อืม นี่คืออีกหนึ่งข้อดีครับ เวลาเราไป อะไรที่มันสูงๆเงี้ยเราก็ลดลงได้ อะไรที่มันต่ำๆเงี้ยเราก็ยกขึ้นได้ครับ ข้อเสียก็คือ มันนุ่มเกินไปครับ <laughs> มันนิ่มเกินครับ พี่น้อง มันนิ่มเกินครับ มันมันยวงยางยวงยางแต่ว่าบ่เป็นหยังครับ ถ้าคนขับใหม่ๆแล้วจะไม่ชินครับ คนขับใหม่ๆนี่ยังไม่ชินนะครับ ก็จะ รู้สึกว่า มันมันน่ากลัวครับ แต่ขับไป สักพักหนึ่งคุณจะรู้ว่า โอ้โห นี่มัน นิ่มกว่ารถเบนซ์อีกครับ <laughs> รถเปล่าเนี่ยวิ่ง วิ่งแซงกระบะได้ครับ อืม รถเป้านี่แล่นดีครับ ถ้าขนพวกร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบนะครับ แล่นแซงกระบะก็ได้ครับพี่น้อง อืม แต่ถ้าขนสองร้อยนี่ อ่ามัน มันจะมีความน่ากลัวครับเวลาที่เราวิ่งไปเจอขึ้นถนนอย่างเงี้ยมันวื่นวันวื่นวัน ถ้าเขาแลนแห้งครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็ไม่เคยวิ่งเกินเจ็ดสิบครับ รถใหญ่เนี่ย แกรถสองร้อยเนี่ย หกสิบเจ็ดสิบวิ่งพอดีครับ เชลลิงกอไผ่ครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ